โอ้ยเนาะ
อ๋อ เข้าฝั่ง เข้าฝั่ง
เข้าฝั่ง เข้าฝั่ง
สิมาตำเรือเพิ่นว่า
เพิ่นบ่กล้าเอาลงเลิกเนาะ เดี๋ยวสิไปแฮงอะ เอาลงค่อยๆ สิโดดเรือนะครับ พุ้นนะครับ หัวหน้าเสสิโดดเรือแล้ว บ่ไว้ใจกัปตันเนาะ พี่เส พี่เสสิขับเองอ่ะนะ โอ้ ส่งคือเว้ยวะ เข้าฝั่งว่าซั่น บ่ไหวแล้วว่าซั่น เข้าฝั่งก่อนว่าซั่น
ต่อ ต่อ
โอ้ย ไปบ่ได้ บ่ฮู้จัก
แม่น แม่น
ส่ำรถพ่วงยังวะ
ส่ำเฮาพายแล้ว เฮาพาย
เพิ่นสิตำเรือเพิ่น
แม่น